สวัสดีครับ อยู่กับแอดคนเดิมกับช่อง JM Channel อ่ะ หลังจากก่อนหน้านี้แอดได้ทำคลิปการจับโปเกมอนระดับ Legendary ให้ดูด้วย Ultra Ball เนาะอ่ะแล้วก็พูดถึงความต่างของบอลแต่ละบอลแล้วก็ใช้ยังไงถึงจะคุ้มค่ากว่ากัน ก็หลังจากจบคลิปนั้นปุ๊บแอดก็เผลอ เผลอไปกด สุ่มอีกรอบหนึ่งซึ่งในขณะนั้นก็มีเจ้าเนี่ยเจ้าคาบิก้อนเนี่ยเกิดใน map พอดี แล้วก็ดันเกิดพ่วงกับเจ้าเฮราครอสด้วย <laughs> ก็จัดว่าเป็นลาภของแอดไป เราก็จะมาจับคาบิก้อนกับเฮราครอสให้ดูอ่ะแต่เฮราครอสเนี่ยแอดจับไว้คลิปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ก็คลิปนี้ก็อาจจะจับแค่คาบิก้อน แต่ถ้าเกิดว่า แอดจับคาบิก้อนได้เร็ว แอดก็จะจับเจ้าเฮราครอสต่อไปด้วยอ่ะ คลิปนี้มีความพิเศษยังไง แอดต้องบอกก่อนว่าโปเกมอนระดับ Legendary ที่เกิดใน map นั้น มันหนีง่ายกว่าโปเกมอนระดับ Legendary ที่เกิดปกติของ map นั้นๆอยู่แล้วอ่ะ ก็คือใน map เนี่ยมันจะมี Supreme เกิดตัวหนึ่งแล้วก็ Legendary เกิดตัวหนึ่งเนาะ เพราะงั้นก็ แอดขอฉีดสเปรย์ กันไว้ก่อนเพราะว่า แอดค่อนข้างที่จะชอบ เจ้าตัวนี้ เจ้าคาบิก้อนอ่ะหรือชื่อภาษาอังกฤษก็สนอแลกเนาะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ เห็นกันบ่อยๆทั้งในการ์ตูนแล้วก็โปเกมอนฉบับที่เป็นเกมบอย <laughs> ก็มักจะนอนขวางทางอยู่ทุกที่ทุกทาง ที่เราอยากจะไป โดยเจ้า คาบิก้อนก็มี skill ละเมอนั่นเอง ซึ่งก็จะ ตีเราได้ในขณะที่มันหลับอยู่ อ่ะแอดจะจับด้วยบอลแดงให้ดูเนาะ เห็นไหม rate การจับด้วยบอลแดงสำหรับโปเกมอนระดับ Legend นั้นต่ำกว่าการใช้เจ้าอัลตร้าบอล อ้าวแต่นี่เป็นโชคดี อันนี้จัดว่าโชคดีนะ โชคดีของเราว่า เราจับโดยใช้แค่สามลูก อ่ะก็ประหยัดไป ก็สำหรับคนที่ใช้ trick การจับโดยทำให้เลือดเหลือหนึ่งแล้วก็ทำให้ติดหลับด้วยนะครับ ก็ มันก็ยังมี rate การจับที่สูงกว่าการจับในขณะที่มันไม่หลับแล้วก็เลือดมันยังเหลือเยอะเนาะ อ้าวคลิปนี้แค่สองนาทีเองงั้นเดี๋ยวแอดจับเฮราครอสต่อเลยแล้วกัน เอาล่ะสนอแลกหรือเจ้าคาบิก้อนนั่นเอง ต่อไปก็เป็นเจ้าเฮราคลอส มันขึ้นอยู่กับดวงของเราจริงๆนะครับ การจับโปเกมอนระดับ Legendary ขึ้นไปจนถึง ระดับ Supreme นั้น แต่ก็บอกเลยว่าสูตรการจับสูตรเดิมของเราก็คือการทำให้เลือดเหลือหนึ่งแล้วก็การทำให้หลับด้วยเนี่ย มันจับติดค่อนข้างที่จะง่ายมากๆ แม้จะใช้บอลแดงนั่นเอง แต่อย่างที่เห็นคือคลิป อี พี ก่อนหน้านี้ก็ ปา Ultra Ball ไปแค่ลูกเดียวติดเลยเนาะ แต่บอลแดงก็ยังต้องปาอย่างน้อย สาม ลูกขึ้นไปเนาะ อ่า สามลูก เอ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ ก็ rate การจับก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ สำหรับเกมนี้ในการจับพวกโปเกมอนขอบส้มระดับ Legendary โดยใช้บอลแดงในขณะที่ใช้สูตรการทำการจับด้วยการทำให้เลือดเหลือหนึ่ง แล้วก็การทำให้หลับไปพร้อมกันด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจับ โปเกมอนระดับ Legendary นิดนึงเนาะ แล้วก็พูดถึงเจ้าโปเกมอนระดับ Legendary เนี่ย ที่เกิดใน map พร้อมกับโปเกมอนระดับ Supreme ก็ จับไม่ยากเหมือนกับโปเกมอนระดับ Supreme ซึ่งโปเกมอนระดับ Supreme นั้นก็ อย่างเร็วคือจับได้ใน ห้าสิบถึงหกสิบ turn ห้าสิบถึงแปดสิบ turn อะไรแบบนี้อ่ะแต่ถ้า อย่างช้าก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงหนึ่งร้อยหกสิบ turn อ่ะ อย่างช้าเลยคือ หนึ่งร้อยหกสิบ turn แต่ถ้าเกินกว่านั้นนี่แอดบอกเลยว่ามันอาจจะฆ่าตัวตายไปเพราะ skill หมดได้อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้า turn ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วยังจับไม่ได้แอดแนะนำว่า ปา Master Ball ไปเถอะไม่ต้องเสียดายถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวที่เราอยากจะจับจริงๆอะเนาะอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็แอดต้องขอตัวลาไปก่อนก็ฝากกดติดตามกดไลค์ช่องของแอดเหมือนเดิมเนาะเช่นเคยกับช่อง JM Channel ก็สำหรับคลิปนี้ สั้นๆ สี่นาที สี่สิบสี่ วินาทีอีกแล้วก็เลยมาอีกนิดนึง ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ